ท่ามกลางขุนเขาที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกทางตอนใต้ของประเทศไทย พระอาทิตย์ยามเช้าค่อยๆลอยขึ้นเหนือฐานลับที่ความเงียบคือกฎแห่งเหล็กและความแม่นยำคือหัวใจของทุกการเคลื่อนไหว เทือกเขาสีเขียวชอุ่มโอบล้อมชายฝั่งที่เบื้องล่าง เสียงคลื่นผสมผสานกับเสียงเครื่องจักรอันแผ่วเบา ภายในฐานลับนี้พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ได้ตื่นขึ้น ระบบขีปนาวุธ VL MICA แวววาวท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านก้อนเมฆ ตัวปล่อยเคลื่อนที่จอดอยู่ข้างโรงงานขนาดมหึมาที่มีธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่ด้านบน ทุกชิ้นส่วนโลหะสะท้อนถึงความชำนาญทางเทคโนโลยีและความภาคภูมิใจในชาติ วิศวกรเคลื่อนไหวด้วยความสงบและมุ่งมั่น เตรียมพร้อมสำหรับภารกิจทดสอบในวันนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและจุดมุ่งหมาย ทหารยืนประจำที่รอบแท่นยิงเครื่องแบบของพวกเขากลมกลืนกับป่าร้อนชื้น ทุกก้าวเดินมั่นคงสายตาจับจ้องอยู่ที่เป้าหมาย VL_MICA ยังคงนิ่งสงบแต่ภายในซ่อนพลังของวิศวกรรมชั้นสูงจากยุโรปที่ถูกปรับให้เข้ากับยุทธศาสตร์การป้องกันของไทย โรงงานข้างๆเต็มไปด้วยชีวิตเครนขนาดใหญ่เคลื่อนย้ายชิ้นส่วนบนสายการผลิต ขณะที่ช่างเทคนิคติดตามข้อมูลและปรับระบบนำวิถี ข้างบนธงชาติไทยโบกไหวเตือนใจทุกคนว่านี่ไม่ใช่เพียงอาวุธ แต่คือสัญลักษณ์ของอธิปไตยและความก้าวหน้า สายลมร้อนจากทะเลพัดผ่านหุบเขาแท่นปล่อยเริ่มเคลื่อนออกไปยังขนาดใหญ่บดกับพื้นชื้นขณะเคลื่อนเข้าสู่ลานทดสอบลับกลางป่า ทหารสื่อสารกันด้วยเสียงที่มั่นคงผ่านวิทยุ นกบินหนีเมื่อยานพาหนะหยุดในตำแหน่ง ทีมงานตรวจสอบระบบเป็นครั้งสุดท้าย ทดสอบเรดาร์และระบบควบคุมจากศูนย์บัญชาการ VL_MICA ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายทางอากาศอย่างรวดเร็วและแม่นยำ มันสามารถตรวจจับศัตรูได้ก่อนที่คำสั่งยิงจะถูกประกาศ ภายในห้องควบคุมบรรยากาศเข้มข้นจอมอนิเตอร์เรืองแสงสะท้อนใบหน้าของวิศวกรที่จ้องข้อมูลอย่างตั้งใจ ผู้บัญชาการยืนอยู่ด้านหลังจับตามองทุกขั้นตอน ทุกวินาทีสำคัญทุกตัวเลขต้องถูกต้องอย่างสมบูรณ์ กองทัพไทยไม่ได้เพียงทดสอบขีปนาวุธ แต่กำลังพิสูจน์ความสามารถในการพึ่งพาตนเอง VL_MICA คือตัวแทนของสะพานระหว่างความร่วมมือระหว่างประเทศและความแข็งแกร่งของชาติ ระหว่างขุนเขาและท้องทะเลประเทศไทยยืนหยัดเพื่อปกป้องน่านฟ้าของตน ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนจากสว่างเป็นสีเทา เมฆลอยปกคลุมยอดเขาทีมงานเตรียมระบบสำหรับการจุดระเบิด แท่นยิงเอนขึ้นอย่างแม่นยำตัวขีปนาวุธแวววาวราวกับหอกเงินที่ชี้สู่ฟ้า เสียงในโรงงานเงียบลงทุกสายตาจับจ้องไปยังสนามทดสอบ ลมสงบก่อนจะมีแสงไฟวาบขึ้นเปลวไฟพวยพุ่งจากฐานแผ่นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อย VL_MICA พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแหวกหมอกอย่างเฉียบคมทิ้งควันสีขาวที่หมุนวนในอากาศ ขีปนาวุธเคลื่อนผ่านท้องฟ้าถูกนำทางด้วยเรดาร์และระบบอินฟราเรดที่ปรับตัวอย่างฉับไวต่อทุกสภาพอากาศ มันไม่ใช่เพียงพลังทำลายล้างแต่คือปัญญาโปรแกรมทุกบรรทัดตอบสนองข้อมูลแบบเรียลไทม์ นักควบคุมเฝ้าดูเงียบๆจนสัญญาณยืนยันการโจมตีมาถึงเป้าหมายถูกทำลายเสียงชัยโยดังขึ้นเล็กน้อยเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจไม่ใช่เพราะชัยชนะทางอาวุธแต่เพราะความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศ เมื่อควันจางลงแท่นปล่อยกลับสู่ความสงบอีกครั้ง เสียงคลื่นเบื้องล่างดังแผ่วทหารเริ่มเก็บอุปกรณ์กลับสู่โรงงานเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลการบินธงชาติไทยยังคงโบกสะบัดกลางสายลมทะเล ผู้บัญชาการเดินผ่านแท่นยิงวางมือลงบนโลหะเย็นราวกับกล่าวขอบคุณ มันคือสายสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และเครื่องจักรที่รวมกันด้วยระเบียบวินัยและศรัทธาในหน้าที่ ภายในโรงงานนักวิเคราะห์กำลังตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด ตัวเลขบนจอเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การคำนวณวิถีการทรงตัวและความเสถียรถูกประมวลผลวิศวกรไทยจดบันทึกทุกจุดเพื่อพัฒนาให้รุ่นต่อไปดีขึ้นกว่าเดิม เสียงเครื่องจักรดังต่อเนื่องประกายไฟจากการเชื่อมโลหะส่องสะท้อนโลโก้ชาติบนผนัง ทุกคนรู้ดีว่าตนเองคือส่วนหนึ่งของพลังแห่งอนาคต เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าฐานลับกลับสู่ความสงบอีกครั้งแสงทองสุดท้ายสะท้อนบนตัวขีปนาวุธและอาคารโรงงาน ทหารกลุ่มหนึ่งยืนตรงทำความเคารพธงชาติ เสียงเพลงชาติแว่วก้องไปทั่วหุบเขา VL_MICA ที่เย็นตัวแล้วเปล่งประกายภายใต้แสงสุดท้าย ราวกับผู้พิทักษ์ที่เฝ้ามองขอบฟ้า เบื้องหลังภูเขาโลกภายนอกยังคงไม่แน่นอน แต่ภายในที่แห่งนี้กลับอบอวลด้วยความมั่นใจ ประเทศไทยเลือกจะยืนหยัดระหว่างสันติภาพและการเตรียมพร้อม ยามค่ำคืนปกคลุมฐานลับดาวระยิบระยับเหนือยอดเขาเสียงคลื่นกระทบฝั่งอย่างสม่ำเสมอ ภายในห้องควบคุมแสงไฟสลัวส่องใบหน้าของวิศวกรที่กำลังปิดระบบทีละเครื่อง พวกเขาเหนื่อยล้าแต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ผู้บัญชาการก้าวออกมายืนกลางลมมองไปยังขอบฟ้าที่ควันจางยังคงลอยอยู่ไกลๆภารกิจเสร็จสิ้น VL_MICA ยืนเงียบอีกครั้ง ราวกับผู้พิทักษ์ในเงามืดเตือนให้ระลึกว่าความระมัดระวังและความสามัคคีคือเกราะป้องกันที่แท้จริงของประเทศนี้